ความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสู้ ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธิกา จะสัจจานิเกรสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภา สัพปโตนรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิพระวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
กวาดไม่หมดหรอกไว้เถอะ กวาดถ้าคนเดินไปเดินมานี่กวาดไป
เพลงอะไรนะครับ ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยนำทาง
ประจำที่ประจำที่
ประจำที่นะครับ อาจารย์พร้อมแล้วนะครับ สนใจคอร์สต่อไปนวดหน้า
สว่าง
เก็บภาพไปด้วยนะต่อไปคอร์สนวดหน้านะวันนี้จัดให้ด้วย นวดหน้าแชงฮ่องกง อ่ะใครจะชงกาแฟก็รีบชงเด้อ เอาไปเอาประจำที่ละ
แล้วเปิดมาทำที่นี่หมดเลยจบ
อ่า เดี๋ยวรอรอนวดหน้าอีกสองนาที
โต๊ะ
ฮะ เฮ้ยนี่แฟนเราเนี่ยตายแล้ว ไม่รับทำไม
ไปแล้ว
จะออกไปข้างนอกโทรไปโทรศัพท์เธออยู่ไหน
ใช่ใช่
ช้างไม่มีลม
ไหนดู อ๋อ เหมือนในนั้นเลย เหมือนกัวซาแบบ
ยังไง
เดี๋ยว
เอา
อืม
พอทุกวัน
ใช่นี่ไงเนี่ย
เดี๋ยวรอสามแคสแล้วรอสามแคส
อ่ะพระอาจารย์ไปเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาจะกลับแล้ว อันนี้ไม่พระอาจารย์
เดี๋ยวมันจะทำวัดสวดมนต์เช้าก่อนไหว้พระก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนไปสมาธิไปที่โน่นหมดละไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาจ่ายตังค์ใหม่แล้วก็มาเรียนที่คุณแอนนี่ใหม่เด้อใครที่สนใจ รออยู่รออยู่
อาจารย์ขอหนึ่งนาที
ให้ไปสองนาทีแล้วขอหนึ่งนาทีสิบบาทนะ ขอเวลาสามนาที บอกกับพี่ตรงไปตรงมา อ่านี่ขอเวลาสามนาที หรือว่าอะไรนี่ อ่ะร้องได้ไหม ไม่ต้องเปิดอ่ะ หมอลำมาแต่มาจากทางไม่ได้ สามสองหนึ่ง โอ้ดูเนื้อด้วยหมอลำเรานี่ต้องดูเนื้อเลยไม่ดูหนังบ้างเลย
เพลงนี้ไม่ได้ร้องนานแล้วครับอาจารย์
อะไรเวลาเวลาแล้วก็มีเวลาอะไรที่อะไรนะ ขอสองสามทีขอสองสามคำ ขอขออะไรอะไรนะ ขออะไร
หนูดูตาแม่แก้ว เออ
เดี๋ยว
ใช่เห็นไหม
อ้าวเพลงนี้จบแล้วเราเอาเนี่ยมีคนขอเวลาหนึ่งนาทีเราให้ไปสามนาที
ใช่เพราะว่าเราได้ช่วยคนไงคนลุกเยอะ
ขอเวลาสามนาที บอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้องพี่รอเวลา รอวันควันตาวันรัก จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตา จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตา มีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้หลวงพี่บ้างไหม โทษทำไม น้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจ ว่างจริงๆ วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม โท ท
ทำไม น้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัง อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันกวนใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา พอมีเวลา
ให้หลวงพี่บ้างไหม
พอมีเวลา
ให้หลวงพี่บ้างไหม
จบครับ
จบแล้วโอเคสองนาทีจบไปแล้วให้ไปเลยทั้งสองนาทีเลย อ่ะ ประจำที่ฮะ อ่าคนนี้จะกลับแล้วไปไหนละ เดี๋ยวมาลากันนะเดี๋ยวก่อนจะทำวัดมาลากัน อุตส่าห์เมื่อกี้เนี่ยบอกให้ให้ไมค์ไปแล้วเออมันติดไปนวดนั่นแหละเลยไม่ได้ให้เวลา แล้วใครคุณแมนไปไหนละ หมอแมนอ่ะเรียกมาสิเรียกมาลาอำลา โบกมือลา เสียงเพลงต้องมาต้องลาแล้วเพื่อน ต่อไปเลยโอ้ยยังไม่จบสักทีนะอ่ะมาลากันหน่อย จะไปมาก็ลาเพื่อนเราหน่อยเดี๋ยวเราไปราชบุรีไปกินโอ่งไก่โอ่งโอ่งโอ่งฟาง
เอาสีดำไม่เอานะ
โอ้ยไม่ไกลหรอกประมาณเหยียบครึ่งชั่วโมงก็ถึงละราชบุรี ตอนนี้จะมาไปถึงโอ่งอะไรนะ เอ่อเมื่อวานนี่ อะไรนะ คุณอะไรนะ คุณคุณ คุณแมน แต่มา อยากจะทดสอบว่า ปกติเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเป่าซ้ายเป่าขวาเป่าขวาเป่าซ้าย ไม่รู้ใครจับใส่อะไรก่อนก็เป่าเลยพอตอนหลังรู้ว่าต้องเป่าซ้ายก่อนเป่าเป่าเป็นแล้วก็เป่าตายนี่ก็มาเป่าตายมาเป่าเป็นมาเป่าเป็นมาเป่าตายมา คนไหนโดนเป่าเป็นเป่าเป็นแล้วค่อยเป่าตายแล้วค่อยเป่าเป็น จะตาย เป็นขึ้นมาบางคนเป่าเป็นเลยโอ้โหสนุกจังเลยเป่าไปโอ้โหสองสามชั่วโมงเลยกว่าจะลุกขึ้นได้แต่มาว่าน่าจะใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนหลังนี่ไปรู้ว่าเอ้ยต้องเป่าข้างซ้ายก่อนแต่มาเลยฟิกเลยว่าเป่าข้างซ้ายก่อนแล้วเป่าเป่าให้ตายแล้วก็เป่าให้เป็นแต่มาเลยก็ไม่กล้าเป่าให้อะไรนะตายแล้วก็เป็นเป็นแล้วก็ตายตายแล้วก็เป็น ตอนหลังเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยจะมา อะไรนะคุณแม่นี่ จะมาขอเป็นทดลองหน่อยว่าเป่าเป่าตายเป่าเป็นแล้วก็ค่อยเป่าตายเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีใครอีกคนนึงนะคุณทบเป่าเป็นแล้วเป่าตายเนี่ยคนที่มันแบบว่า อาจารย์ขอจัดหนักๆเลยไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลย มาเกาเกาเลยเราลองเราเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการบ้าง ไปไหนละมาไหนไปไหนละ ลงรถมายัง โอ้เรียกยากนะเนี่ย ต้องขอบคุณเงาะและขอบคุณอะไรเอาขนมมาฝากหมดหรือยัง อ๋อเหลือแตงโมยังมีอยู่ พูดอะไรก็ได้ โบกมือลาร้องเพลงเพลงหน่อย คุยกันได้แต่คุณแม่คุยเรื่องอื่นอีกหน่อย
สำหรับสำหรับวิกนะคะก็
มานี่เป็นไงบ้าง
ก็มาก็มานี่ครั้งที่สองแล้วนะคะ รู้สึกแบบว่า connect กับอาจารย์ ในเรื่องของด้านจิตวิญญาณก็เหมือนเป็นครอบครัวด้านจิตวิญญาณของอาจารย์ ก็เลยทุกคนก็จะเลยเออมันเข้ากันดีจังเลยว่าในเรื่องไอ้ดาเป้อะไรเงี้ยสองคนนี้ ก็ จริงๆเราทุกคนนะคะมีสิ่งนี้อยู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเรื่องจิตวิญญาณนะคะเรามีกันมาตั้งแต่เกิดแล้ว แล้วจิตเราอะตายเกิดตายเกิดหลายภพชาติ ที่เรายังติดขัดอยู่เพราะว่าเรายังถูกบล็อกพลังงานอยู่นะคะ ถ้าใครอยากศึกษาเรื่องพลังจิตหรือเรื่อง เปิดให้จิตเก่าที่เราเคยเวียนว่ายตายเกิดหลายภพชาตินะคะ ตรง